ต้องขอขอบคุณบริษัทโตโยต้าศรีนครจำกัดนะครับ โดยคุณมณฑลบัววงศ์นะครับ
ความร่วมมือทางวิชาการกับวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราช 2. เพื่อร่วมมือการผลิตและพัฒนานักเรียนนักศึกษาและคุณลักษณะตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน 3. เพื่อร่วมมือการพัฒนาหลักสูตรการจัดการเรียนการสร้างให้เป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะสอดคล้องกับความต้องการของท่านผู้อำนวยการประชาฤทธิผล ผู้อำนวยการวิทยาลัย
ในพิธีเปิดโครงการความร่วมมือ ทางระบบทวิภาคี ประจำปีการศึกษา 2567 ของวิทยา สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ให้เป็นแรงงาน อาชีพที่มีคุณภาพ ตรงตามความต้องการของเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยให้มีศักยภาพในการแข่งขันการศึกษา จะต้องเป็นผู้ที่รู้จริงทำได้เข้าใจชีวิต แนวทางการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนอาชีวศึกษาจึงต้องเน้น4จริงคือ เรียนรู้จากสถานที่จริง เรียนรู้จากผู้ปฏิบัติจริง เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติงานจริงและเรียนรู้ในวัฒนธรรมจริง วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชตระหนักในพันธกิจดังกล่าวจึงให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนโดยความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและสถานประกอบการ ทั้งการศึกษาในระบบปกติและระบบทวิภาคี เพื่อมุ่งเน้นผลิตผู้สำเร็จการศึกษาในระดับฝีมือ ระดับเทคนิคและระดับเทคโนโลยีสายปฏิบัติการคณะสามารถใช้เทคนิควิธีการหรือเทคโนโลยีทางวิชาชีพและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ อย่างมีความสุข อีกทั้งต้องสนับสนุนให้ผู้เรียนการสอนระบบปกติและระบบทวิภาคีประจำปีการศึกษา 2560 คุณูปการต่อการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชทางวิชาการการจัดการเรียนการสอนระบบปกติและระบบทวิภาคีให้การจัดโครงการนี้ จงสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้
ส่วนของการลงนามขออนุญาตใช้ว่า MOU นะครับเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวก่อนจะ ลง MOU นะครับ แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านก็ ลงนามได้เลยนะครับ เพื่อบันทึกภาพ นะครับขออนุญาตที่จะได้ อธิบายวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้านครศรีธรรมราชฝ่ายบริการหลังการจำหน่ายและคุณสุรินทร์จันเกียรตินะครับผู้จัดการแผนกศรีธรรมราชจำกัดนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับขออนุญาตนะครับ ก็จะสลับฝั่ง วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชขอขอบคุณนะครับ GWM ชูเกียรตินครศรีธรรมราชนะครับ โดยคุณนงรักชวาสิทธิ์ผู้จัดการ นครศรีธรรมราชต้องขอขอบคุณบริษัทฮอนด้าศรีนครจำกัดนะครับ โดยคุณมณฑลบุญวงศ์นะครับผู้จัดการ